สวัสดีค่ะ
คนที่เลิกกับพี่ไปแล้วยังมีวี่แววที่จะคืนมาใหม่ มันเป็นเรื่องเท็จจริงแค่ไหน ข้อมูลนี้ไงเป็นสำเนา ร่างยาก็เมื่อไม่นานน้องไปสีรอกมาเขาบอกเป็นพัญญาถูกต้องตามใบทะเบียน ยังเคยหลอกหลายคนคืนใจจะแก้ตัวอย่างไร
ขอต้อนรับพี่ต้อนรับน้องสู่คืนเหงาสาวหีแก้ว
ข้อมูลมา ไม่เที่ยง แฟนคนหนึ่งยังเป็นนักเรียนเขามาเยี่ยมเยือนแต่พี่ยัง
สวัสดีแม่ไม้นะคะแล้วก็สวัสดีน้องบิวตี้โรสเจ้าของผ้าแพรวาระดับประเทศนะคะ
โกหก
แล้วก็สวัสดีพี่น้องปองไปหลายๆคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้หลายหลายๆคนนะคะเนาะช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีปันใดนะพี่น้องคะก็อดเอาค่ะเข้ากับกินอาหารพื้นบ้านเฮาเช่นปนป่า
หลอกเก่งจริงๆเดี๋ยวก็ลง เดี๋ยว รู้อยู่เต็มอก ว่าน้องมี
ปนเพอ
ครอบ
<laughs> สวยๆให้คอยนะค่ะ ขอต้อนรับพี่พี่น้องหลายๆคนนะคะเนาะโอ้ย ดีใจหลายได้มาอ่อนได้มาพบพ่อพี่น้องปองป่ายสุขุสุคน
อายเรื่องจริงใช้นางเมาบ่แตนอายมีแฟนอย่าอยู่สู่บ้าน
ยังคิดหอดนางอยู่บ่ค่ะ เอาหน่าขึ้นเป็นบานๆมาเมื่อนี่
สู่บ้านอ้อยสู่บ้านสู่บ้าน
มื่อนี่ตาหักอยู่ในเนาะค่ะเนาะอืม
บ่อยากติดตัว ในบอกละบ่มี
ผู้ใดกดไลค์มื่อนี้ขอให้ร่ำไม่รวยนะคะขอให้ถูกหวยสุงวดค่ะให้ถูกสี่ถูกเซิร์ฟนะคะเด้อ
ตัว หน้า หนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนสองนั้นเป็นแม่ค้าตำส้มก็อยู่ที่คมคำสอยนั้นไงก็อยู่ที่
สวัสดีมาดามเพลงแล้วก็สวัสดีอ่าเกมมัวแซงหลายๆคนนะคะเนาะแล้วก็ สวัสดีอ่า สวัสดีผู้สาวผู้บ่าวชุมแพนะคะเนาะน้องแบงค์เคใหญ่นะคะยังรักเหมือนเดิมเดี๋ยวขับไป
คนที่สี่ที่สาม
เดี๋ยวขับรถไปให้ซึกอาที่อ่าชุมแพนะคะเด้อ
อยู่ศรีราชา
ผู้ใดของมาว่าฉันเอีย
ขายยา
มื้อนี้เมนูหลากหลายนะคะเนาะ
คนที่ห้าอยู่กรมมาลา
เพราะว่าสิเป็นปนป่านะคะเนาะปนปลาไอปลาทูบานนะคะเนาะ
ตามมา
บ่แพงดอกเข่งหนึ่งกับสี่สิบบาทนะคะเนาะมันอาจจะขึ้นราคาในจังหวัดกับว่าเป็นอย่างดอกค่ะพี่น้อง
กองบุญ รวบรวมมาแล้วล้วนๆจะเป็นข้อ
ค่าพะลงไปทะเลแล้วเพิ่นไปหามันยาก
รวมมาแล้วล้วน
เอ็งเพง
ผู้ใดมาว่าเอ็งเพลงเอ็งอย่างอยู่นี่เจ้าของรอเลยเนาะค่ะ
ๆที่ตัวคนเพราะ
คิดฮอดครับ
สวัสดีอ่าพี่เลี้ยงมิสทิฟฟานี่แล้วก็พี่เลี้ยงมิสยูนิเวิร์สนะคะการ
พ่อคุณ
การพักดีนะคะ สวัสดีอ่าคนสวยนะคะน้องมิสทิฟฟานี่ปีนี้นะคะเนาะน้องเปมี่ซาซาประตูน้ำขอนแก่นสวดสวดให้เพิ่นนะคะ
ใช้นางเบาบ่เนียนอายมีแฟนอย่าอยู่
ไอ้ เปมมาเด้อบนป่าเด้อแม่
บ้าน
รักเพื่อนเปมมากนะจ๊ะสวัสดีพีระดาแล้วก็
ในบอก
ทิพากรสุบินนะคะสาวมุกดาหารหีเกี้ยวค่ะ
สวัสดีเทน้ำแน่ครับบอก
หน้าเป็นเป็น
บัดดีมันอย่าง
พี่เปรมมันวาง
น้ำเย็นคนนี้
<laughs> บัดดียังเขาไปได้ดีแล้วเขาก็ยินดีทั้งเขาตะหนู เขาก็เหงาโตบโซบตัวหญิง
ต่ำมาส่งเชียงใหม่นะครับเอื่อยโม
บักพริกนิกกี้มาแล้วนะคะเนาะผู้ใดอยู่ทางเชียงใหม่ก็ขอเสียงเลยนะคะอยู่ทางเหนือนะเจ้า อืม
ปนกระจกรถติจ้า
เป็นแม่
<laughs> อีแปม มึงเข้ามามึงอากัดกูแล้วเนาะแม่กูว่าท่านโอ้ความจริงเดี๋ยวนี้อีฮานี่มาปล่อยพวกกูว่ากูขับรถไปชนกระจกพัง
มาละ ถ้าตาม
<laughs> พี่ต้องไปไหนอยู่นี่แหละจ้าหนุ่มสมาร์ทอ่า
รวบรวมมาแล้ว
นะคะเนาะ
ไม่มีคนอยากกินหรอกเพราะว่าไม่สวย
ล้วนๆแต่เป็นข้อมูล
ผู้ใดมา
รวบรวมมา
ปากเสียเนาะผู้ใดล่ะสัวไปกินป้อนฉี่พุ่น
อยากรักที่ตัวคุณ
ตามป้นตีมือนี่
สวัสดีอ่า
พี่ตากีมา
เกมัวเซกนะคะสวัสดีอีตังกีนักลินักลิลาสวัสดี
สวัสดีเกตากีแล้วมาเกตา
สวัสดีเกตักกี้นะคะอ้วนจังหมูนี่มาเป็นกระเทยผมยาวอีหยังขี้ไข่วาสาน <laughs> ว่าเป็นรถดำหนึ่ง ผู้ใดว่าอย่างอีกต้องแม่จะตามแล้ว
คู่เปรมเพิ่นกสิว่าเพิ่นสวยเด้เนาะเขาว่า
สวยเพื่อนเฮ็ดคลิปว่าแต่ละสิว่าเจ้าของสวยเฮ็ดก็จังน้องยอดชีที่เขาเฮ็ดคลิปอันพวกอันติ๊กตอกอีหยังสิเนาะ ก็มันทนัว อันนี้บักพริกกระเทียมอันเอิญกับบักพริกใส่แล้วกระเทียมแล้วก็หอมหัวแดงใส่ลงไปมันเผ็ดมันแสบแตด สวนรักขันว่าบอกจังไรกับพักกันเมืองดอกเฟสเฟสหนีมันอยู่มือนี่
อีนี่ว่าทำไมพี่โมไหล่กว้างจังเลย
ไล่กว้างเป็นอย่างนิ้วผู้ชายกับจูบกับเลี้ยงขึ้นกันแต่พระเจ้าของเนาะปากบานคือฉี่มาเป็นเกย์จักผู้ใดจะไปจูบปากคนอยู่นั่นว่าเป็นขวยขี้ปม
มือ มือไม้อหย่างมือไม้เล็กเหมือนผู้หญิง
ผู้ใดมา
เขาด่ามึงเขาบ่ได้ว่ามึง
ขอบคุณนะคะที่ชมนะ <laughs> เอามุเจ้าเสียคอยตามไม่เห็นบ่นี่หรือว่าจังไหน
อีโดนัทว่ากูไปกินด้วยหน่อย
มาสิแตกกับอีโดนะเฮ็ดให้กินอยู่ไกลๆกับบ่มาแดกดอกอย่าให้พวกกูได้สาดทิมเลยเถอะ สวัสดีหลายๆคนที่กินฮอดกันเด้อค่ะเด้อขึ้นเงาสาวลีเขี้ยวกับยังมวนคือเก่าล่ะค่ะ
สวย
มันคำลง
เพศขึ้นได้เอ้ย
ตามันคำลง
ต้องกูสิเอานี่ออกให้แม่สิตำโชว์เอานี่ออกให้แม่สิตำโชว์เออเอา
รักแม่ต้องนะ
ฮะ นี่ยังก็ต้อง
รักแม่ต้องนะ
พูดเลยว่า อีปอดสิ
บักปอบักดากต้น
เนื้อปลาทูกับเตรียมมาแล้วขั้นตอนป่นเมื่อกี้คือใส่บักพริกกีลงไปกระเทียมลงไปหอมหัวเดิงลงไปที่มันกีแล้ว
อาโมมันต้องให้สุก
นั่นต่ำค่ะกระเบ้าก็ได้ถอดที่ไม่ต่ำตัวตาได้ถอดยัดใส่อยากสแตกไว้ถอด
มันต้องสุกไหม
ปลาถูกมันสุกแล้วเขาสุกมาแล้วเขาแกะมาแล้วพร้อมตำแล้วลูกเอ้ย
เอาเหรอ
ปนหลายบ่นี่ลูก
บอ หนูบ่กินหลาย
เอา ปนเพื่อผัวไปน้ำนอกค่ะเนาะผู้ใดจะเป็นผัวคอยกับคอยกับปนเป็นยัว <laughs> สวัสดีเกห้านาเนาะค่ะเนาะเกเข่าน้ำพองนะคะเนาะไม่ใช่ห้านาซื้อเฟซมาห้านา
บอกผื่นคนแน่
แล้วเบิ่งเข่าว่าสันจะผู้ใดสิมาอยากคนอยู่นั่นนะต้องมาเกตจีละไม่ใช่ห้านา
มาก
เป็นกระเทยผมย่าไปหามาเกตแล้วบ้างผิดหวังเด้อสู่เขาว่าสี่ตูดกระเทยไหมค่ะ โอ้หรือว่าสี่อยู่
เอา สี่จะได้ห้าหน้าสี่เขาแหม่
โอ้ห้านาลูกติสัน
แมน
ซูมนีโลกเข้ากับเพี้ยนไปหลายนะพี่น้องเนาะกระเทยกับลูกเกไปทั่ว <laughs> โอ้ยลงแล้วเหรอค่ะว่าแต่มันเสียวสวดสวดได้ค่ะ
ลง
เสียงเพลงได้เยง
นาน
ตำป่นนี่ว่าพี่ต้องตำให้มันแรกๆเสือกระลัดเต้าดีดีดอกค่ะ
เต่างอย ไหลเรือไป คอยอายเช้า
นายแบบรองเท้าโอชิ
พอจำละคำจาเลยอาย
นิสุกะแม่ต้อง
พอจำละคำจาเลย
ผู้ใด
เฟรมเขารอหลาย
อีเปมตี ผู้ใดอีนิ้วตี
จ้า เอฟ ซี จ้าพี่
มันเริ่มแข็งแล้วค่ะเขาก็เติมน้ำปลาแดกลงไปสดๆได้ค่ะอุ้ยซิบแตก <laughs> ข้างหลังซิบแตกแล้วเติ้ลมึงยังมาว่ากูอ้วนคือแล้วกูไม่ได้อ้วนคือเด้อสู่อีเติ้ลมันว่าฉันอ้วนคือฉันผอมก็มันหลายอยู่นะค่ะ
แม่ผอมลง แม่ผอมลงแม่ผอมลงมา
น้ำปลาแดกนี่ต้มแล้วเด้อค่ะปลาร้าแม่บัวเลี้ยนนี่แหละค่ะเราก็ต้มใส่น้ำเปล่ามันร้อนๆเราก็จะมาเฮ็ดเป็นน้ำป่นคลุกคลี
ชุดสวยนะจันเอ๋ยจันเจ้าพี่เปรมก็ลุกนะปอลุกไหมล่ะแล้วปอลุกไหม
ฮะ ผู้ใด อีเปรมมันลูกตะไดก็ค่ะคู่เปรมเป็นลูกก็ได้เด้อค่ะเด้อ <laughs> สิมามักอีหยังยาบิวตีโลด สวัสดีอันเกโซ่ค่อยนะคะประจำเมืองกรุงเทพนะคะประกอบนี่อย่างนิโซ่ตะค่อยนะคะเนาะจะพูดสิมาอยากคนอยู่นั่นหน้าว่าสันฮักไรมันเป็นดวง
ละเมนตอด
<laughs>
ตายแล้วก็ละเมนจังมือ
โอ๊ยจำบ่ได้สุดหัน
เอ้ยแล้วพม่าลำควันมาเปียกมามันกันเถอะพี่
อุ้ย จำบ่ได้สุดหันได้นี่ค่ะ
เอวอายมาอยู่
ตำปนมันแขนแขนนะคะเนาะพี่น้องกับโยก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 
ฮานาวาอีพี
เพื่อผ่อนคลาย
แม่กับเจ้ามาเกอีหลีแหม่จะสิไปลูกเกทุละอีหยัง
โยกมาย้ายกันให้มวน
อันนี้ป่นปลาทูนะจ๊ะผู้ใดบ่เคยกินก็จะเป็นบ้านนอก
ขึ้นเมื่อ
กินน้ำแน่
ฉันชวนอายขึ้นเมื่อ
อันมันโฟกัสหนาข่อยบ่ค่ะ
หนูรอ
เห็นหนาหนูชัดบ่นี่
ไหลลงจนโจ จนจะ
จำให้มันแหลกๆมุนๆนะคะเนื้อปลาทูจะได้เข้ากัน งามหลายเพิ่นว่า
เต่างอย
บ่งามสิกล้าอ่อนติแม่ฮะนา
ไม่มีความสวย
เอาแรงอยู่นะ
งอย
สวัสดีพี่ต้นนะคะ
ยัง
ภาษาไทยเอิญว่าน้ำพริกปลาทูแต่ว่าภาษาอีสานจะเรียกว่าป่นปลา อุ้ยขอขึ้นเป็นตาซีแต่ซูมือนี้ <laughs> เอา น้ำตำปนจะข้าวด้วยค่ะผู้ใดว่าอีกต้อง
เสียงพี่โมไม่เหมือนกระเทยเลย
ผู้ใดแล้วว่ามาอ้าปากจะบอกไอแลนด์
ไอซ์แลนด์ฝันหวาน
ตอนกูสร้างมาหลายไอแลนด์พันบาทนี่เรามักอันถ่ายคลิปโซ่ค่อยกึ่งกึ่งลงแล้วบางอย่างเขาอยู่สี่กองด่าให้เขา
วงเพื่อผ่อนคลาย ละมองละกันตาได้
มันแหลกไปหนูเพราะถ้าได้แหลกเล่นบอนี่ตำแหลกๆเนาะค่ะ
มาโยกมาย้าย
โฟกัสมากค่ะหน้าใหญ่สุด
ขึ้นเมื่อ
<laughs> ถ้าโฟกัสแล้วบอกเลยนะคะผู้ใดเมืองอยู่เดี๋ยวบางกดอะไรมันดวงอันหีกุ่นในแม่มาไม่มีผู้ใดสี่เลยนะคะ สวัสดีพี่อุ้มนะคะคุณครูติวเตอร์ค่ะ
ก่อนว่าอายแม่นเตางอยช่วย
โอ๊ยไกลแล้วไปบูตำปนนะนะ
เตางอยยังคอยอายพญาเตางอย
ตำปนอยู่อีแม่เราให้ตำปน
อาย
อุ้ยหอยตาหักป่ะพี่น้องมื่อนี่และเฮ็ดอูขู่อยู่คุณรู้นักวัวเนาะค่ะ
ก็ทีมสาวเสียบหมดนั่นแหละนั่งอยู่นี่น่ะฮ่าฮ่า
ผู้ใด ผู้ใดว่า อันนี้มีหนึ่งผักอยู่นะคะกำลังต้มผักอยู่มันสิกินกับอ้วนรั่วนะคะกินกับปนเพราะอ้วนรั่วนะคะ
พี่ปอกับพี่ต้องใคร ใครเด็ดกว่ากัน
คุณอย่ามาถามต่อเขาว่าสีเจ้าของดอกหนาจังดวงก็บืนคู่นี่
โมล่าสุดเขามีแฟนถ่ายรูปคู่โชว์ความรักเขาเด้ออีไอแลนด์อีเปียมมา
ผู้ใด โอ้ ไอแลนด์ไหน เว้ยสูอย่าว่าถอไอแลนด์น่ะคือหัวเขียงคากนี่ก็สิมามีแฟนตะนัว
บอกดไล่ดอก
แฟนนั่นเปกูเห็นอยู่คนอาบรูปลงแฟนนั่นน่ะให้เขาจูบปากกันซะเขาผู้ให้คือกันด้วยดอก สวัสดีโอมมีเพื่อนสาวบ้านเป็ดนะจ๊ะ มันเป็นตายแล้ว
ว่าเป็นวีหน้าเขาว่าให้มึง
กับวีน่าล่ะค่ะโตเก่งมิสยูนิเวิร์ส
แต่ว่าแพ้อีเปียมอยู่มันเก่ง
แต่อีเป็ดมันเก่งกว่าเนาะอีเป็ดพี่ยังเกาะพี่สาวเน็ตนะแม่ซื้อว่ายังเกาะ ยังเกาะเติ้ลพี่สาวเน็ตแม่ซื้อว่ายังเกาะ
นิต้านิด้า
นิตาอีเป็ดเป็นนิตาคอยเป็นอันอียังก็ล่ะ อียังก็ต้องพันวีนา
วีนา
อันนี้วีนาตัวเก่งมิสยูนิเวิร์ส
คือใส่ผู้ผงสุดรถลายเทียแท้
ใส่มันหลายโหลดมันจังนัว มันก็กินน้ำบงชูรสปีละไปค้นน่ะนะ มันคือแคนไทยยิงเติมปลาแดกอีกนิดนึงอย่าง เติมน้ำอุ่นอีกจะน้อยด้วยค่ะมันแคนโพดปนเปื่อ ปลาแดกอีกนิดนึง ปนเปลือแค่แคนนะคะเนาะสงสัยจะใส่หลายเกินไปใช่ ซะแล้วเชียวอ่านดูต้องเขาอ่านเขาไม่นะ
พี่โมตัวจริงตัวเล็กนี่นะโอ๊ยบอกแต่คำเก่าออกคำใหม่มาเว้าแน่
สวัสดีแม่นิสานะคะ
คิดฮอดทุกคนนะคะจ้า
มื่อนี้อ่อนชนผู้ใดคนคือมาของมาเบิงบ่า คือเมืองรายการนี้อย่างยุคคะ
ขอเสื่อมาใส่แน่จ้า วีนาคือผีนาเขาว่า
เอาผู้ใดมาปากเสียเทนัว
ผัวโพผัวมึงพงศกร
เดี๋ยวเดี๋ยวซิมก่อน
ลีน่าจังคือตำคือต่ำปน พี่โมตำเก่งจังห้าห้าพีนาสันดอก
อืม
นาเทาะ นี่
แป๊บนึงแล้วค่ะมันเค็ม
พี่เปรม
ใส่น้ำอุ่นหลายๆนะคะ
<laughs> พี่เปรมชอบหันไปทางไหนคะ
<laughs> มันตาเคใช่ป่ะให้มันหลายมันได้จิตสูในเฮาดอกสัว
เอฟ ซี เวียงคุกหนองคาย
ต่อมึงอันปิดปากแล้วเร็ว
พี่ปอเป็น
ผักลวกได้แล้ว
พี่เปรมเป็นอะไรกับปอมากไหม
พี่เปรมแล้วอันพี่เปรมแล้วอันนี้ไหมค่ะเอียงนิดนึงนะคะเนาะว่าประว่ากัน <laughs> น่ารักมากหนูชอบ
น่ารักมากค่ะหนูชอบ
มือก่อนเห็นพี่โมอยู่เดมือเปิดวงปฐมงามกว่าในกล่องโอ้ยขอบคุณหลายเด้อล่ะสิแมนแนวนั่นตัวเนาะ ปนป่าสิได้แล้ว
พี่โมคือตาฮักแท้ตัวจริงน่ะเอา
เอา ก็ชอบแม่ติลูกสะอ่อนชุดไหมเนาะค่ะแม่ค่ะเสน่ห์ไหมไทยคอนไซอย่างกระสวยน้องวีนาโมเนาะ
อีนี่วะเค็มแน่นอน
พูดอะไรมา
<laughs> เค็มมากแน่ๆ
สิมา สิมาแค่มีอยากจะหอมมาเด็ดที่รับเขาจะไม่จินตนาการเก้งไรทอ
ครูแพรวเป็นจังไดเนาะครูแพรว
ได้แต่ชะแงคอยมอง
ซิมคำใหญ่ๆเด้อค่ะเขา
ได้ค่ะตอนนี้กำลังหั่นหอมหั่นอย่างลงแล้วค่ะ
มันเผ็ดบ่นี่
บ่เผ็ดเอาพริกผงมาใส่ในตองน่ะพริกผงอยู่เนี่ย
คือเฮ็ดคือให้เด็กน้อยเถอะ
เอากูย่านสูเพชรกูเลยบ่เฮ็ดเพชรแต่เดี๋ยวนี้เอาพริกผงมานี่กูจะเทมันลงเบิดฟุกบางอย่างบ่เผ็ดสิมื้อนี้
เอาไปแล้ว
พริกผงยังไม่เอามาอยู่ในกล่องน้ำแข็ง พริกผงมาใส่แล้วมันจะได้เผ็ดเลยเพื่อน
พี่เทพไปไหนพี่เทพไปไหนคะ
ปนต้องใส่หอม จะมาถามหาอะไรถอเขาจะไปหาสี่ผู้ใดก็เรื่องเขาไปยังเขามันเถ่าเงาอยู่แล้วตูบสูบอยู่ หน้าทอดังนี่เพิ่นโอ้ย มีขนาดเจ้าของสวยหลายเนาะผมตั้งหลักทุย
สาธุเด้อไผว่าฉันให้มันตาบอดเร็วๆนี้พี่เตรียมมา
<laughs> เป้มึงอย่ามาแซงแฟนครับกูเขาว่าความจริงมึงก็ยอมรับรถเป็นอย่างอีปอบ
เจอแต่พี่โมแพรวไม่เห็นมาเล่นด้วยกันสักทีเลย
ใส่บักพริกลงไปบักพริกผงเมื่อกี้คือสิเพชรขึ้นมาแล้วล่ะ
ไปอีก
เอาซ่อนมาเนี่ยบ๊อบเอาไปเพชรติมันสิเพชรพอบ่อีก
แมน
เอาซ่อนมาเนี่ย
กินเผ็ดๆแล้วมันจะแข็งแรง
น้ำพริกกระสิบ เค็มมากแน่ๆ
เข้มอีหลีติ
เข้มแล้วอะไปไหน
เค็มเบาๆอยู่มันกับนัวเนาะ <laughs> ผู้ใดขอมาเบิงมือนี่ค่ะขอให้ถูกหวยถึกสี่แล้วค่ะ
เปียมึงจัดการมันมึงอย่าปล่อยให้มันลอยนวลอีปอนี่อีนัทนนท์นี่
เป็นอย่าง
เพิ่นไปเดินจูงแขนกันยุดเปิดท้าย
ต้องเนื้อปลาทูมาใส่สกุลมันเค็มป่ะ แต่ว่าก็กินได้อยู่เดมันเป็นน้ำพริกเนาะ
บักนาวเขาต้องใส่บักนาวบ่
เขาต้องใส่บักนาวบอกว่าใส่เดปน
บอ บอ
อืมเขาเน้นความนัว มึงเอาจานมา
ขึ้นมาใส่ถ้วย
เออถ้วยมาสะดอก ปนกำลังสุกพอดีเนาะค่ะเนาะแซ่บนัวพอดีบ่เค็มดอกกินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆมันสิพอดี งามหลายขอบคุณเด้อค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้หลายๆคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
เค็มมาก เค็มมากกับวาเนี่ย
เศรษฐกิจไม่ค่อยดีช่วงนี้ก็อดเอาก็เด้อ เดี๋ยวน้ำกระท่วมดอก <laughs> สิว่าหูว่าแค่เป็นจังไรยันหลอดมันนึกแซ่บนัวแล้วฝีมือแตงโมสาวนี่ เอาปั่นกันไปกินมานี่ซุปเก ลีซูรันกุลแล้วก็เอาไปกินแซ่บๆ
เอฟ ซี พี่โมคนอ้วนครับเปาปาโมด
ปวดมาแล้วตีบอกผัวอีเปม จะมาเอาตำแตงมาสั่นเนาะ เอาจานมาแน่ บอกจานนี่มาโชว์สิสิเอามาจัดแต่เนี่ยเออ
จัดจานสวยงาม
จัดจานสวยงามกะสิมีกุนเชียงนะคะกินกับกะสิมีไข่ต้มเนาะค่ะเนาะ
มันเข้ากันตรงเลย
เบ้าไปละ
เอากับเข่าเนาะอีปอบมันก็ต้องเข้ากันแบบนี้ล่ะ ประมาณนี้แล้วค่ะเห็นบ่นี่
เกี่ยวก้อย
เห็นบ่จ้า
กันมาฟังลำ
คอยจัดจานสวยงามบ่ <laughs>
โมย
ฮะ
แม่คะอีปอมันด่าหนูค่ะ
รวมมาคาบูชา
มันได้มาอย่างอีปอนี่
เที่ยวกัน
อีปอนี่ก็เป็นลูกไส้ตัวดีนะพี่น้องค่ะมักเห็นสาวๆสัตว์ที่มันถ่ายคลิปก็ข่อยว่ามันอย่างดอกมันกับลูกคือกันนั่นล่ะมันมักสีดา
รักไม่รางลา
มันสีบาซานมันมักสีดากนะค่ะ
เมียบ่ไปใส่เลยเมียติดหลาย
แมนเห็นเห็นสาวๆสัตว์
จนว่าเธอ
จึกอาดา
หลุดมือ
เอาเขาก็ว่าไปทัวร์อยู่เด้พี่น้องคำเด็มันอยากไปย่าไปเบ้าเด้อค่ะมันมาเป็นแนว
รักคำคนคือ มือไม่สั่นวันรักมาลุด
ลวกผักลวกผักกับลวกแล้วยุ่งขางเลยละค่ะไม่อยากให้เมืองเพราะว่ามันหลายแนวแล้ว
หลอกให้น้องมา
ขอเสียงแบบน้องปิ๊งหน่อยค่ะ
คอยแล้วควงสาวงามยามกำนัน
น้องปิ้งแบบไหนคะ
รับนมนะจับนมแข็งปังกันเลย
โอ้
จำน้องแข่ง
ไม่ใช่ปิ้งติจับนมแข็งปังจับนมแข็งปัง จับนมแข็งปังจับนมแข็งปังจับไหมคะไม่จับจับไหมคะไม่จับถ้าไม่จับจะจับแล้วนะโอ้ยอย่าอย่า อย่าอย่า ไม่ใช่ปิ้งไหมค่ะค่อยชอบเล่าอยู่ เอาข้าวสวยไหมแม่แม่จะเทียม
ไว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 หนาวใจสถานเที่ยวงานพระธาตุนา
มื่อนี้ปน ปนแล้วกับมีไข่ต้มไข่หยังนะพี่น้องค่ะ
ดู หนาวหนาวเท้าวีทูนปีนี้น้องลางต้านหนาวบ่ไหว
สวดสวดให้สาวแตงโมแซ่บเวอร์กับเมนูแซ่บเวอร์ เข้าเป็นแต่ผู้จ้อยเนาะ
เที่ยวงาน
ก็กินซ้ำนี่ล่ะ
บ่มี ห่มฮักห่มใจ
เมื่อไงล่ะเข้าไปแต่ทัดจ้อยไปนาให้ซูให้กินน้อยให้
โตลมหนาวเบิ่งอายกอดสาวไม้
ดีคือกันผู้ชายสิได้เสีย
โตลมหนาวเบิ่งอายกอดสาวไม้
เขาว่าเขาคำน้องปิง
ให้ใจพระธาตุนา
กินแบบนี้แล้วพี่น้องขาเน้นลงไป
อายายาเดี๋ยวเร็วๆ
อ๋ออย่าอย่ามันจะถือบอกอีห่านี่กูบอกไปทั่วให้
เอา อายายา
วันนี้น้องปิ๊งป่นปลานะคะ ชอบมาก
โมโคตรหัว
เอาไม่ใช่ปิ๊งแล้วบอกอีหลีนอสู
โคตรหัว เอาเอาอีกเร็ว
เท่าสิตายมาหาดันเสียงไม่ใช่ปิ้งคอยสั่ง เพราะในว่าอีหยังก็ล่ะ
วันรักมัน
น้องปิงวันนี้น้องปิงจะแกงบอดนะคะมีป่นปลาแล้วก็ข้าวเจ้าค่ะอู้ยอย่าอย่า อย่าอย่า
เที่ยว
เอากินจะค่ำ กินประมาณนี้แล้วทุกวันพี่อยากกินหลายมันสีอ้วน
ไม่ใช่ผลว่าแล้วไปละ
สาวสารคามมองงามไอเลยวางมือสิจำสีจื้อ
อืม เลิศ ไข่ต้มหน่อยๆนะพี่น้องค่ะ
ใจ
ปนละเลิศนี่นัวพอดีบอกเข้มมาก
ลมพัดมาไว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 
เจ๊เข้ามาทางนี้เนี่ย
ไวหนาวใจสถานเที่ยวงานพระธาตุนาดู
อืม
หนาวหนาว
อันนี้กุนเชียงนะคะพี่น้อง
ปีนี้น้อง
กุนเชียงทอดแล้วอืม
หนาวบ่ไหว เที่ยวงานท่าธาตุ
ทุกคนเข้าไปดูคลิปครูเฟรมได้ตลอดนะ
ห่มฮักห่มใจ
อ่านทุกตอง
โตลมหนาวบังไอ
เขาหัวยายาเขาว่าชอบชอบ
อืม
โตลมหนาวบังไอกอดสาวไม้
ประมาณนี้พี่น้องหากับไข่ต้มแซ่บเนาะ
ไห้ใจพระธาตุนาดูนเฮ็ดน้องห้องไห้ใจ พระธาตุนา
ผักลวกบักบวบลวก
ต้องกินเป็นไหมเปรม
ผู้ใดหวาน
เปรมว่าถามกลัวต้องกินเป็นไหม
แซ่บ แซ่บอีหลี อืม กุนเชียงทอด อืม
แซ่บบอมลาไม่ใช่ฝนว่า
แซ่บแซ่บอยู่ลูกละยายฝนมา อืมแบบเนื้อ แซ่บ
ผิดหวั
โอ้ย
งถึงน้ำตาพังกินข้าวแซ่บ
เผ็ด ไอพี่น้อง
ร้องไห้จนเสีย
บุกอ่อยที่ขอกินข้าวกินน้ำมันนี่เมนูง่ายๆ
บ ก็ยัง ตายถึงอายมาแล้วมอ
เอามาโซ่มาแน่ อันพี่น้องอ่ะ
พี่
โอ้ยน้ำลายกินลงแค่กินแซ่บๆนัวๆนะคะอีเป๋มันมาเสด็จเศร้าดานยตีหาเป๋อีผู้ไฮ
จ๋า ให้ลูกพ่อ ที่จะเหมือนขอจอ
จะมากัดกันหลายสวย
เอาคนเดียวไม่เหนียวแน่นใจพี่จ๋า
สวัสดีต้มส้มแขวเนาะแล้วกันหลายๆคนเอาพี่น้องเมนูปนเมนูนี่เฮ็ดง่ายๆนะพี่น้องเฮ็ดให้ครัวกิน
กินข้าวแซ่บมากินข้าวแซ่บแซ่บดีนะคะ
สนับสนุนโดยมาโซมดปัญหาโคกขาแหลกกินแต่แด้ดำซุปเปอร์อ้วนพี่ๆนะคะเนาะหัวว่าสีงิ้มดากดำๆนะซื้อมาใส่
ผู้ชายไม่รัก เต็มดวงตาแล้วมาเรียก
ขาดไปเลยเลยครับสปอนเซอร์ปลาร้าแม่บัวเหรียญนัวทุกทีทุกแต่พี่น้องค่ะใส่ยังกับแซ่บใส่ยังกับนัวเด้อ
นรวนะคะน่ารักวิทยาคมด้วย
อยากจะปากก่อนพี่น้องอีหยังก็ต้อง
อัน
โมเมนต์น้องเอื้อ
นารีแล้วแล้ว
อันนะอันนี้ฝากให้คู่เปรมนะคะ
อุราละเด้นอมาสุนอนแล้วแบบเปลี่ยนฮักเขาหลายพี่ชายมาเปลี่ยนเห็นหน้าตัวเฮา
อันนาลีสติอีพีเปรมก่อแต่เหตุไม่มีรักสมัครสมาน เหตุกูง้อมึงกับงอนอีสันดานอีกไม่นานอีเปรมคงแก่เหมือนแม่มัน <laughs> ให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะคะเด้อเสร็จจากกินบะหมี่กระดเอาเด้อพี่น้องค่ะเป็นกำลังใจสุขุสุขคนพี่น้องค่ะสู่กับการทำงานคำใดคำหยาบขอโทษขออภัยพี่น้องค่ะ
ลืมผู้เบามีมันกเอียงลืมผู้เบามีมันกเอียงน้ำตาไหลเพียงดังตกคนไทยเอาเชิญเชิญ ให้พี่ไป โอกายาบอก
เสาศิลาแปดศอกตอกเป็นหลักเอามือผลักนานเข้าเสายังไหว
เขียนห้องในคอโศกเศร้า ห้องในคอโศกเศร้าโตเมียตัวเจ้ากิน
จิตใจชายจะแข็งแกร่งสักเพียงใด
ไปเลยอายไปของคนอื่นไปเลยอายไปของคนอื่นน้ำไป
น้องโมไงเอาตูดร้อนย้อมอ่อนลง
เงินแม่ห้องบอน
กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสกุลสกลค่ะ
ไปสั่งสาวสังไปเปิด ไปสั่งสาวสังเสริมสวยจะวันทั้งด้วยบ่ห่วงเจ้า ห่วงเขา ถึงไม่เป็นไรน้อง